สวัสดีสวีดัสครับ พี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับ ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาปล่อยว่าวในคืน Merry Christmas นะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ Merry Christmas อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นปีใหม่ฝรั่งก็แล้วกันนะ Merry Christmas ก็จะเอาว่าวเวียไอ <laughs> ว่าวจุฬาครับ หรือแลนแต่ว่าเวียดนามหลายจนหลงไปเลยครับว่าวจุฬาตัวเก่งตัวนี้นะครับ ก้านลานนะครับ ขนาด สอง เมตรนะครับ เป็นก้านลานทั้งลำเลยนะครับ ขนาด สอง เมตรนะครับ เอามาติดไฟใหม่นะครับ ตัวนี้ติดไฟใหม่ ไฟเก่ามันเสียก็เลยเอาติดไฟใหม่ครับ เป็นไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ ความยาวที่ สิบ เมตรนะครับ ติดได้รอบว่าว สอง เมตรพอดีนะครับ ไฟ เอ อาร์ จี บี เส้นนี้ สิบ เมตรนะครับ ติดรอบว่าวจุฬา สอง เมตรได้พอดีเปี้ยนะครับ แล้วก็ติดไปท้ายจักรยาน หนึ่งหลอดข้างบนนะครับ ตรงกลางไม่ได้ติดนะครับ กาสิผ้าพีผ้าน้องมาแลนวาวคือเก่าครับมื้อนี้เดี๋ยววาวตัวนี้ขึ้นนะครับ ในคืน Merry Christmas เด้อครับบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังได๋บ่ <coughs> เพราะว่าลมมื้อนี้พยากรณ์อากาศว่าลมแค่ สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมล่างก็บ่ปานใดแต่ว่าลมบนก็สิพอมีพอวาวค้างคืนสายเบาได้เด้อครับมื้อนี้สายเบา แต่ตัวนี้มันเป็นวาวสายพอดีเด้อครับหนักไปทางค่อนข้างพอดีคือแล่นลมที่ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรก็พอได้อยู่ครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พอได้อยู่ครับตัวนี้ แต่สันแห้งกว่านั้นหมุนครับบ่น่าสิได้บ่ไหวนะครับกะสิพาพี่พาน้องมาแล่นวาวนะครับ เป็นลายธงชาติไทยนะครับ สีอ่องตองเลยครับธงธงชาติไทยตัวนี้สีนี้ผมเห็นยางงามยางตั้งใจเลยครับเห็นยางตั้งใจเลยนะครับกะฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดนะครับ กับน้องข้าวหอมมันด้วยครับ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe หนึ่งกระดิ่งนะครับนะครับ เป็นกำลังใจให้เฮามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปออกมานำเสนอนะครับ เพื่อนๆต่อไปพี่น้องชาวว่าวครับเพราะว่าเบิ่งคลิปแล้วพี่น้องกับเบิ่งหลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่ค่อยมีคนกดติดตามปานใดนะครับเนาะฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อโอ้ไฟมื้อนี้ไฟงามครับไฟ เอ อาร์ จี บี ครับหลอดไฟเลี่ยงทีครับ ประมาณจัก หกเจ็ด เส้นต่อเม็ดนะครับแล้วการลูกเล่นก็สิหลายครับไฟ เอ อาร์ จี บี ลูกเล่นมันสิหลายครับมันสิมีหลายระหลายโหมดหลายระบบนะครับ ความสว่างก็พอๆกันเลยครับ แต่ว่าลูกเล่นตัวนี้เขาสิลูกเล่นหลายนะครับ ไฟก็สิแล่นเร็วทำให้มัน smooth ครับลูกเล่นมันหลายมันมันเลี่ยงหลอดทีทำให้มัน smooth มันแล่นแบบ แบบหลอดมันทีมันก็ลื่นไหลนะครับถ้าหลอดห่างมันสิแนมเป็นพึบแล้วก็เว้นพึบพึบพึบมันสิบ่ค่อย smooth ปานใดหลอดห่างนะครับแต่ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับอันนี้มันเสียอย่างหนึ่งคือมันขาดเร็วครับ เพราะมันเป็นเป็นเส้นบางๆครับ เวลาไปกระแทกหรือไปขูดขีดอิหยังมันชอบขาดชอบเสียเร็ว และข้อสำคัญคือมันเชื่อมต่อยากแฮงครับเพราะว่ามันน้อยนิดเดียวถ้าเชื่อมนี่ตะกั่วมันสิเลอะครับมันเลอะแล้วมันช็อตมันก็สิบ่ติดครับอันนี้คือข้อเสียของมันครับเด้อต้องบอกไว้ก่อนเนาะเพื่อพี่น้องอยากไปซื้อถ้าอยากซื้อจั่งใดก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆของผมประมาณจัก สองสาม มื้อที่แล้วผมลงไว้อุปกรณ์ไฟวาล์วนะครับมีครบทุกอย่างเทิงไฟเทิงเทิงถ่านเทิงรางถ่านเทิงหัว ยู เอส บี เทิงสายชาร์จตัวชาร์จถ่านเนาะครับเนาะจะได้ไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับคลิปนี้ก็ปล่อยๆกันเลยครับไปไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปปล่อยกันครับไปโอเคครับมาตวงกันครับเพราะว่าบ่ได้เรียนด้นแล้วว่าตัวนี้มันขึ้นบ่รอลุ้นกันนะครับว่ากดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมและน้องผักกาดด้วยนะครับลมเบาแห้งครับมื้อนี้แต่กะใบไม้ไหวอยู่งาไม้ไหวอยู่ก็คงสิมีลมอยู่หรอกครับนะครับสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวเบิ่งกล่องใหม่ก่อนมันเอียงๆเลยกล่องกล่องคือเอียงๆว่ะอืมเอานะฝากเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมกับน้องผักกาดนั่นด้วยครับเขามีรีโมทเบิ่งไฟกันจักหน่อยมีลมกับกดรีโมทยึดก็ได้ครับเปิดก็ได้ครับก็มีสเต็ปครับมื้อนี้เราจะใส่โหมด auto ครับ auto แล้วก็เร็วสุด auto แบบเร็วสุดเนาะเอาโอเคครับไปปล่อยกันเลยครับบัดมันนี่เจ้าจะขึ้นบ่พอได้เรียนโดนแล้ว โอเคครับขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งว่าวข้างเทิงกันครับเดี๋ยวขึ้นไปแล้วครับพี่น้องอ้าวเริ่มโฟกัสแล้วครับชัดเจนครับมื้อนี้เป็นไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับขนาดสิบเมตรใส่กับว่าวสองเมตรพอดีครับมื้อนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดกับน้องข้าวหอมด้วยครับเด้อให้เฮามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปมาแล่นว่าวพี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ก็ไฟสวยงามนะครับติดไฟใหม่ครับว่าวตัวนี้ปกติบ่ค่อยได้แล่นครับเพราะว่าบ่มีไฟมื้อนี้เพิ่งมีไฟใหม่มาก็เลยได้ติดเนื่องจากว่าลมเบาลมสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ว่าวบ่ค่อยส่ายครับปกติว่าวตัวนี้สิส่ายดีอยู่ครับปกติเลยถ้าลมแห้งๆเนี่ยจักยี่สิบกิโลเมตรสิสิส่ายเร็วกว่านี้ครับอันนี้ก็นิ่งๆอยู่ครับลมพันแห้งครับประมาณจักสามทุ่มสี่ทุ่มลมคงสิแห้งประมาณสามทุ่มสองสามทุ่มลมคงสิแห้งตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วมั้งครับนี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับว่าวกันนิ่งดีครับเดี๋ยวสิถ่ายคลิปเรียวกันบัดไฟก็งามครับมื้อนี้เพราะว่าเป็นไฟใหม่เพิ่งใส่มื้อแรกครับสวยงามครับสวยงามยามค่ำคืนนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจครับเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe นะครับมื้อนี้ว่าวงามครับเพราะว่าติดไฟใหม่ครับมื้อนี้ว่าวจุฬาการล่านะครับสองเม็ดไล่ธงชาติไทยครับตัวนี้ติดไฟ เอ อาร์ จี บี สิบเม็ดแล้วก็ไฟท้ายจักรยานหลอดหนึ่งบ่แน่ใจว่าไฟท้ายจักรยานมันสิสอดแจ้งบ่เด้อครับเพราะว่ามันหลายปีแล้วมันห้าปีสี่ห้าปีแล้วมันชอบแบตมันเสื่อมมันชาร์จบ่ค่อยเข้าแป๊บเดียวมันก็หมดนะครับโอ้ไฟงามครับมื้อนี้ถ่ายไกลๆไฟงามนะครับเขามีงานหยังลิ้นมื้อนี้ บ่โอ้ไฟกำลังงามครับช่วงนี้ปล่อยจักประมาณจักคือเก่าแหละครับหกสิบเจ็ดสิบเมตรครับบ่ถึงร้อยเมตรหรอกมั้งนี่นี่จังใดประมาณหกสิบเจ็ดสิบเมตรครับตอนนี้กล้องก็ซูมเอาครับไฟงามครับมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดกับน้องข้าวหอมด้วยครับเด้อใกล้สิปีใหม่แล้วครับมื้อนี้ก็ Merry Christmas เด้อครับปล่อยวาวข้ามคืนคริสต์มาสนะครับสวัสดีปีใหม่ Merry Christmas เนาะครับเนาะแล่นว่าวกันคือเก่าเลยครับม่วนๆพี่น้องที่ไปอยู่ทางอื่นทางไกลที่สิกลับบ้านมาแล่นว่าวก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับเพราะว่าเห็นบางคนไปไปเห็นงานอยู่ทางระยองครับก็แล่นว่าวอยู่ทางระยองว่าช่วงปีใหม่สิกลับมาแล่นว่าวอยู่บ้านว่าซั่นเฮ็ดว่าวไว้ทางระยองสิมาแล่นว่าวอยู่บ้านก็มีครับเห็นอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์นครินทร์วิ่งว่าวบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ระยองแล่นว่าวอยู่ทางระยองกันครับแต่ว่าปีใหม่ว่าสิเอามาแล่นอยู่บ้านเนาะเดินทางปลอดภัยเลยครับมาแล่นว่าวด้วยกันเนาะอีกจักหน่อยเฮาสิได้ปล่อยเสือกขึ้นไปแล้วครับบัดนี้อันนี้บ่ทันได้ปล่อยเสือกครับเพราะแล่นติดลมซื่อๆอ้าวโอเคสั่งลิ้นปล่อยเชือกเลยบัดนี้ปล่อยเสือกครับบัดนี้ปล่อยเสือกแล้วครับเริ่มปล่อยเสือกแล้วว่าวตัวนี้ก็สวยงามครับเป็นว่าวทรงทรงงามครับตัวนี้ทรงมาตรฐานครับตัวนี้เป็นว่าวทรงที่งามผมว่าทรงงามขาบ่ยาวบ่สั้นเกินไปแล้วก็บ่แคบบ่กว้างเกินไปส่วนตัวอื่นๆรู้สึกว่าบางเทื่อก็ขายาวโพดบางเทื่อก็แอวแอวน้อยโพดก็มีครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันสิเป็นว่าวที่สมส่วนครับแล้วก็ลายงามนำครับลายธงชาติไทยนำนะครับเนาะปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้การนาสิได้ประมาณร้อยกว่าเมตรแล้วครับปล่อยเสือกขึ้นไปครับเรื่อยๆครับถ้าเบิ่งว่าว่าสิสอดแจ้งบ่ครับเพราะว่าพยากรณ์อากาศว่าลมแค่สิบสี่ สิบห้ากิโลเมตรแต่ว่าว่าวคงสิดึงแม่นบ่ไม่ใช่ไดเริ่มสิดึงแล้วเพราะว่าว่าวตัวนี้มันดึงแรงเติบหนึ่งเคยหลุดมือไปว่าวตัวนี้ เอาพอแล้ว ปล่อยสุดแล้วครับปล่อยซ้ำนี่แหละครับสิเอาเสือกไปมัดบ่องเก่าครับบาดนี้ เอาว่าวไปมัดบ่องเก่าพุ่นครับซูมเต็มที่เลยครับนี่ ซูมเต็มที่เลยครับว่าวกำลังเหรียญไฟงามครับ ไฟโหมดนี่กำลังงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อ ไปเอาว่าวไปมัดกันครับบาดนี้ โอเคครับ มัดกกกระเด้ากกเก่าครับ ให้สร้างลิ้นมัดกกกระเด้ากกเก่านี่เลยครับ เมื่อวานว่าวดึงแห้งคนเซ่เลยครับแต่ว่ามื้อนี้มันว่าวมันน้อยครับว่าวมันสองเมตร เมื่อวานว่าวมันสองเมตรแปดสิบสามเส้นครับมันตัวใหญ่ มื้อนี้มันบ่ใหญ่ปานใดสองเมตรแล้วก็ลมบ่แห้งซ้ำเมื่อวานเมื่อวานลมแห้งครับ มื้อนี้ลมเบาเด้อครับแต่ว่าก็ ถือว่าสอดแจ้งได้ครับ มัดกกกระเด้ากกเก่าครับ มัดเรียบร้อยแล้วครับพุ่น ว่าก็พุ่นเลยครับ ส้วมเต็มที่คือกันครับนี่ ว่าก็เล่นไฟเรื่อยๆครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกของไฟตัวนี้เด้อครับ ไฟซื้อมาใหม่เพิ่งได้ติดมื้อนี้มื้อแรกกาวจักแห้งบ่แห้งครับ คาดว่าถ้าแม่นกาวบ่แห้งมันสิหลุดออกแล้วก็ตกลงมาได้เลยครับไฟเส้นนี้ไฟเส้นนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทครับสิบเมตร มันเป็นไฟ เอ อาร์ จี บี มันแพงกว่าไฟนางฟ้าธรรมดาครับ ถ้าไฟนางฟ้าก็เส้นละร้อยกว่าบาทครับสิบเมตร อันนี้สามร้อยกว่าบาทครับ มาแล้วล่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยครับเด้อ Merry Christmas ครับมื้ออื่นมาลุ้นกันว่าสิสอดแจ้งบ่แล้วก็มาสาววาวลงใส่มาสอดแจ้งก็มาสาววาวลง ลุ้นว่ามันสิจับได้บ่ครับ โอเคครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
จับมือกันไปสร้างสวรรค์ว่าวสนู